อยู่ที่เชียงใหม่ นะคะภาคอีสานนี่ก็จะมีอยู่ที่จังหวัดเลย จังหวัดขอนแก่น จังหวัด ร้อยเอ็ดของเราที่เป็นวิทยาเขตนะคะแล้วก็จะเป็น แยกย่อยออกไปอีกก็คือเป็นวิทยาลัยก็จะมีอยู่ที่จังหวัดยโสธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ และในส่วนของภาคกลางนี่ก็จะมีเยอะเลยค่ะ นครปฐมก็มีเพชรบุรีก็มีปราจีนบุรีก็มีนะคะส่วนทางภาคใต้ก็จะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีสงขลานะคะอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่ทางมมร.เนี่ยได้ขยายโอกาสเปิดการเรียนการสอนให้ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้เข้ามาศึกษาต่อในมมร.แห่งนี้ค่ะในส่วนของวิทยาเขตร้อยเอ็ดนะคะเมื่อก่อนเนี่ยจะอยู่ที่วัดเหนือ ทุกท่านรู้จักวัดเหนือใช่ไหมคะวัดเหนืออยู่ วัดเหนืออำเภอเมืองเนี่ยค่ะ ทีนี้ หลวงปู่ศรีมหาวีโรค่ะ หลวงปู่ศรีมหาวีโรก็เป็นองค์อุปถัมภ์มมร.วิทยาเขตร้อยเอ็ดสมัยนั้นนะคะและทีนี้ก่อตั้งโดยพระราชธรรมานุวัตรก็คือหลวงพ่อเจ้าอาวาส วัดเหนือ องค์ปฐมาจารย์ผู้ก่อตั้งมมร.วิทยาเขตร้อยเอ็ดแล้วก็หลวงพ่อวัดบึงนะคะหลวงปู่วัดบึงพระธรรมธิติยานก็เป็นองค์อุปถัมภ์เป็นองค์ ปฐมาจารย์ผู้ก่อตั้งมมร.วิทยาเขตร้อยเอ็ด เริ่มแรกทีเดียวเนี่ยก็เรียนอยู่ที่วัดเหนือค่ะแล้วทีนี้ หลวงปู่ศรีมหาวีโรมาเห็นห้องเรียนที่วัดเหนือ เอ๊ะคับแคบไปไหม ไปขยายห้องเรียนไปตั้งมาหลวงปู่ศรีก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ มีคนมาเรียนเยอะห้องเรียนอยู่ที่วัดเหนือไม่เพียงพอและเพราะฉะนั้นหลวงปู่ศรีก็เลยบอกว่ามาตั้งที่วัดศรีทองไพบูลย์วรารามในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็เลยเป็นวิทยาเขตร้อยเอ็ด เกิดขึ้นมาก็มีการจัดการเรียนการสอน หลายสาขาวิชานะคะมีทั้ง เปิดการเรียนการสอนให้กับบรรพชิตให้กับคฤหัสถ์ในหลากหลายสาขาวิชาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกค่ะในส่วนของปริญญาตรีเนี่ยนะคะมีถ้าเกิดว่าลูกหลานคุณพ่อคุณแม่นะคะอยากจะมาเป็นคุณครูค่ะก็สามารถที่จะมาเลือกเรียนคณะศึกษาศาสตร์นะคะสายคุณครูมีทั้งหมด4สาขาวิชานะคะนั่นก็คือสาขาวิชาการสอนภาษาไทยจบไปแล้วก็ไปสอบเป็นคุณครูภาษาไทยนะคะการสอนภาษาอังกฤษจบไปแล้วก็ไปสอบเป็นคุณครูภาษาอังกฤษหรือบางคนไม่อยากเป็นครูก็ได้ภาษาก็ไปทำงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องใช้ภาษานะคะ คุณครูประถมศึกษาสมัยตะกี้เขาเรียนเท่ากับมีคุณครูประถมนะคะเนาะครูประถมผู้เดียวสอนในทุกวิชาค่ะมาเรียนอยู่มมร.
และสาขาสุดท้ายก็คือสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยค่ะ สาขานี้นะคะก็คือคุณสมบัติต้องรักเด็ก มีจิตใจที่รักเด็กถึงจะเป็นคุณครูปฐมวัยได้ ก็คือคุณครูอนุบาลค่ะ สอนอนุบาลต้องจบปฐมวัยโดยเฉพาะเท่านั้นนะคะ อันนี้สาขาที่อยากจะเป็นครู คณะที่อยากเป็นครู หรือ ลูกหลานบอกว่าอยากเป็นนักปกครอง เป็นอบต.เป็นเทศบาล เป็นนายก เป็นโอ้ยสารพัด มาเรียนการปกครองค่ะ หลักสูตรรัฐศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการปกครองนะคะ อันนี้เพิ่นก็เปิดสอน4 ปีนึงค่ะ จบหลักสูตรก็ไปสอบบรรจุ สอบได้หลายเป็นปลัดอำเภอนี่ก็หลายคือกันนะคะ เป็นตำรวจเป็นทหาร เพิ่นก็มาเรียนอยู่นี่ สาขานี้พิเศษนิดนึง เพราะว่ามี มาเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ได้ แต่สาขาครูนี่ต้องเรียน เฉพาะวันธรรมดา แต่สาขาอื่นมาเรียนวันพิเศษก็ได้เสาร์อาทิตย์นะคะเนาะ และทีนี้ก็จะมีอีกคณะหนึ่งก็คือคณะศาสนาและปรัชญาค่ะ สาขาวิชาปรัชญา ส่วนมากก็สิเป็นหลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นมาเรียน เจ้าอาวาสลูกวัดเพิ่นก็มาเรียน สาขาปรัชญากันหลายคือกันค่ะ บ่แม่นแต่พระมาเรียนนะคะ โยมกับมาเรียนคือกัน สาขาวิชาปรัชญา ตอนนี้ก็เป็นหลักสูตรใหม่เป็นสาขาวิชาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรม นะคะ ในระดับปริญญาตรีนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 3 คณะ 6 หลักสูตรนะคะ บาตาที่นี่เรียนจบแล้วสิไปไสต่อล่ะอยากเรียนต่ออยู่มมร.มีบ่มีค่ะ ในมมร.วิทยาเขตร้อยเอ็ดนี้มีเรียนต่อปริญญาโทนะคะ ในสาขาวิชาการบริหารการศึกษา กับสายคุณครูเนาะสายบริหารมาก การปกครองท้องถิ่นตามแนวพุทธศาสตร์ อันนี้ก็สายการปกครองมาก หรือสิเป็นทางปรัชญาค่ะ พุทธศาสนาและปรัชญา ปริญญาโทมีอยู่3สาขา เรียนจบป.โทมาแล้วอยากจะเรียนป.เอก มีบ่ วิทยาเขตร้อยเอ็ด มีค่ะ ในวิทยาเขตร้อยเอ็ดก็มีในระดับปริญญาเอกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือสาขาวิชาการบริหารการศึกษาค่ะ และตอนนี้กำลังร่างหลักสูตรกันอยู่ในส่วนของการปกครอง รัฐศาสตร์การปกครอง แล้วก็ทางพุทธศาสนาและปรัชญานะคะ ก็กำลังฟอร์มทีมกันอยู่ อีกไม่นานเกินรอก็จะได้เปิดในระดับปริญญาเอกค่ะ ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่อง อันลูกหลาน ก็อยากให้ลูกหลานมันได้เรียนอยู่เด้เฮ็ดจังไดล่ะมันจังสิได้เรียน อีพ่ออีแม่คือบ่มีเงินแท้ อันนี้ปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญเลยใช่ไหมคะ แม่นบ่คุณแม่คะ อยากให้ลูกหลานได้เรียน จะสิเอาค่าเทอมทางใดล่ะ จังได๋สิได้เรียน ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ค่าเทอมที่มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดค่ะ ตอนนี้ถ้าเป็นโยมมาเรียนนี่ 4,800 บาทต่อเทอม ถือว่าค่ะ มหาลัยอื่นเป็นหมื่นเลยได้เดียวนี้ แต่อยู่มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดนี่ ค่าเทอม 4,800 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับโยมนะคะ แต่ถ้าเป็นพระคุณท่านเพิ่นมาเรียน ค่าเทอมก็ 3,000 กว่าบาท ถ้าเพิ่นเรียนภาคพิเศษค่าเทอมก็ 6,000 กว่าบาท 7,000 ค่าเทอมถูกมาก แล้วทีนี้ก็ถามว่า เอ้า ค่าเทอมถูกไปนี่คุณภาพการศึกษาเป็นจังใด อย่าบ่ต้องสืบเลยค่ะ คนที่จบจากมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ด จบไปปีที่แล้ว ยังบ่ทันได้เห็นผู้ใดตกงานเลย ส่วนมากก็ไปสอบ สายครูก็สอบบรรจุได้หลายคือกัน ของเฮาจบหลักสิบ หมายถึงว่าสาขาละ 15 20 30 คนเนี่ย ก็สอบบรรจุติดซะส่วนใหญ่ เอกการสอนภาษาอังกฤษ ปี 2 ปีวังหันค่ะ ห้องนี้มีอยู่7คน 7 คนก็สอนเด้ มีอยู่7คน ตอนนี้สอบบรรจุติดเป็นคุณครูแหละเดี๋ยวนี้2คน 7 คนสอบบรรจุติด เหลืออีก5กับเป็นคุณครูคือกัน เพราะว่าเพิ่นเรียนสายครูมาเพิ่นอยากเป็นคุณครู เพิ่นก็เป็นคุณครูอัตราจ้างก่อน ถ้าสอบบรรจุ 2 คนที่สอบได้เพิ่นก็มาติวให้หมู่ อันนี้คือความน่ารักของความเป็นมมรค่ะ เราไม่ต้องไปติวให้เสียตังค์ แต่ว่ารุ่นพี่ที่สอบได้ก็จะมาติวให้กับน้องๆ มาติวให้กับเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ และประการสำคัญ คุณแม่ว่าค่าเทอม 4,800 มันแพงบ่ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคนบ่มีนี่ก็บ่มีอีหลีเด้ หนูเข้าใจเด้ แต่บ่ต้องคิดยากเลยค่ะ มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ด มีกยศ.ได้ยินอยู่เนาะค่ะ ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาค่ะ ยืมได้ค่ะ แต่ว่าต้องใส่หนี้เขาเรียนจบไปแล้ว มีงานทำไปแล้ว มาใส่หนี้เขา ยืมกู้ได้ จริงๆแล้ว เขาก็ให้แอบกระซิบเอานะคะว่า อย่าโฆษณาหลายเด้อ แต่ขอกระซิบนะคะ แอบซ้ำน้อยหนึ่งว่า มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ด กู้100คนก็ได้100คนค่ะ ถ้าไปที่มหาวิทยาลัยใหญ่ๆเนี่ย กู้100คนสิได้วังอยู่25คนนี่แหละค่ะ ที่สามารถยืมได้ นอกนั้นเป็นภาระของพ่อแม่ผู้ปกครองเบิด อันนี้คือจุดดีของเฮา คนบ่หลาย อยู่แบบอบอุ่น คุณภาพการศึกษากับผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคมได้คือกันค่ะ ปิยสุดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าอาจารย์อ้อมเนาะค่ะ ก็ถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อคะ หลวงพ่อเจ้าคะ ทำไมค่าเทอมเราถูกจังเลย เพราะว่าเราต้องบริหารจัดการภายในมหาวิทยาลัยของเรานะ ทั้งค่านู่นนี่นั่นเยอะแยะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่า เอาสิซะอาจารย์ หมู่มีเงินเรียนเนี่ยเขาอยากไปเรียนมหาลัยใหญ่ๆดังๆใครเขาไปเรียนโลด หรือเขาอยากสิมาเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเฮาก็เรียนได้ แต่คนบ่มีเงินอีหลีอีหลีนี่ หลวงพ่อก็อยากให้เรียน เป็นการสนับสนุนการเรียนให้ หลวงพ่อเว้าเด้อค่ะหลวงพ่อว่ารากหญ้าของเฮานี่เพิ่นอยากเรียนเพิ่นต้องได้เรียน ค่าเทอมเฮาก็ถูกยืมก็ได้อีก จังซี่ล่ะค่ะจากทุกอำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่ใกล้ๆทางโพนทรายก็มาเรียน โพนทรายนี่ไกลสุดของจังหวัดร้อยเอ็ดแหละเนาะค่ะโพนทรายสุวรรณเกษตร มาทางหนองพอกเมยวดี ก็มาเรียนอยู่นี่ จากไกลสุดที่มาเรียนอยู่มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดนี่ พูนค่ะ มาจากพัทลุง ไกลวะค่ะ มาจากจังหวัดพัทลุงค่ะมาเรียนที่มมรวิทยาเขตร้อยเอ็ด เพราะว่า ไป search ดูแล้วว่าไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ต มองใดเขาเปิดสอนสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดมาเรียนค่ะ อันนี้คือเด็กเขามาเรียนจากพัทลุงภาคใต้ มาเรียนที่นี่ จากทางหนองคายบึงกาฬ จังหวัดทางไหนทางอุดรทางบนมาหลายค่ะและตอนนี้ก็ไปสอบบรรจุเป็นคุณครูเรียบร้อยแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพออกสู่ การใช้งานของสังคมได้อย่างถูกจุดนะคะ แต่ว่าสิบอกข่าวดีอีกจักน้อยหนึ่งที่จริงแล้วเฮากะ เปิดเทอมมื้อนี้ค่ะจริงๆแล้วเปิดเทอมแล้ววันนี้แต่ทีนี้หลวงพ่อบอกว่า เก็บตก สงสารคนที่เขา ยังไม่มีที่เรียนขยายให้ถึงวันที่20มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะหันแม่นลูกหลานว่าท่านได้มีหม่องเรียนนะคะคุณแม่คุณยายคุณพี่ มานี่ค่ะมาเรียนมมรวิทยาเขตร้อยเอ็ด รับเบิดค่ะ คุณครูทุกคน คุยกันแล้วผู้บริหารเพิ่นก็สั่งนโยบายมาแล้วว่า เรามมรวิทยาเขตร้อยเอ็ดเราต้องปั้นดินให้เป็นดาว คนที่มาเรียนกับเราไม่ใช่มีแต่ดาวบ่แม่นมีแต่สตาร์ มีแต่ดินมีแต่หินมีแต่ก้อนกรวดมาเรียนแต่เราสามารถที่จะปั้นดินนั้นน่ะให้เป็นดาวได้นะคะเราก็ภูมิใจนะคะในความเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนี้ของพวกเราค่ะเกิดมาตั้งแต่ปี30กว่าจนฮอดปีนี้60กว่า20กว่าปี30ปี ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพที่สามารถออกไปช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆได้ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณไปยังพระครูจิรวัฒนากรนะคะเจ้าคณะตำบลสวนจิกค่ะที่ ได้สนับสนุนทั้งเครื่องเสียงการถ่ายทอดสดในวันนี้นะคะโดยทีมงานเพียรทองออดิโอด้วยนะคะทุกครั้งที่มหาวิทยาลัยจัดงานท่านก็มาด้วยใจจริงๆต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ก็จะมีพิธีกรหลักนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะพระมหาธีรานุวัฒน์ธีรยาโนนะคะเจ้าคณะตำบลเหนือเมืองค่ะกราบนิมนต์เลยนะคะ
ผมก็กราบถวายความเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดที่เคารพทุกรูปครับ แล้วก็ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ ศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ดังที่ เราท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับว่าวันนี้ เป็นโอกาสอันดี ที่ทางคณะสงฆ์ จังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตร่วมกับ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด ได้จัดโครงการเพื่อสนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ที่พระองค์ มีพระดำริด้วยความห่วงใย แก่พุทธบริษัท ที่ได้รับผลกระทบ อันสืบเนื่องจากที่พวกเราท่านทั้งหลายได้ รับรู้รับทราบก็คือสถานการณ์การแพร่ เชื้อของโรคเรียกง่ายก็คือโควิด -19 ที่ได้รับผลกระทบที่เรียกว่าเป็นผลกระทบครั้งยิ่งใหญ่ของชาวโลกเลยก็ว่าได้ จากเหตุการณ์ดังกล่าว เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณพระองค์ก็ ทรงมีพระดำริ ได้ ให้คณะสงฆ์ ทั่วประเทศ ได้ให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ในส่วนของคณะสงฆ์ได้สนับสนุนก็ตามแนวพระดำริของพระองค์ก็มีการ จัดตั้งโรงทานการสนับสนุนช่วยเหลือ ดังที่วันนี้ ในส่วนของคณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ได้ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระธรรมธิติยานที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10ธรรมยุตวัดบึงพลานชัย หลวงปู่ทองอินกตปุญโญวัดป่ากุง หลวงปู่พระครูปัญญาวราภรณ์หรือหลวงปู่ประเวศ จังหวัดจันทบุรี แล้วก็รวมถึงพระครูวิมลบุญโกศล และก็พระเถรานุเถระระดับพระสังฆาธิการ รวมถึงตลอดถึง คณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดร้อยเอ็ดพระสังฆาธิการทุกระดับก็ให้การสนับสนุนจึงได้จัดโครงการดังกล่าวนี้ขึ้นมาก็คือเป็นโครงการที่ มอบถุงยังชีพผู้ช่วยเหลือแก่ผู้มีภาวะพึ่งพิง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพราะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ยังเป็นช่วงระยะเวลาที่รอขั้นตอนรอพิธีการรอกำหนดการ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงลงทะเบียนดังที่ อาจารย์ ดร.ปิยสุดาได้ แจ้งได้ในเบื้องต้นแล้วนะครับว่า ในวันนี้กิจกรรมเราจะเริ่มโดยเวลาประมาณ 9 นาฬิกา จนถึงเวลาประมาณ 12 นาฬิกาโดยประมาณเพราะฉะนั้น ญาติโยมที่ เป็นผู้ที่ได้รับเชิญก็ดีเป็นตัวแทนก็ดีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดี ขอได้ลงทะเบียนด้านหน้าแล้วก็รับการตรวจวัดจาก เจ้าหน้าที่แล้วก็ นั่งเข้านั่งตามลำดับหมายเลขหรือตามลำดับรายชื่อที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียม ก่อนอื่นอาตมาก็ขอ แจ้งกำหนดการ ขั้นตอนพิธีการที่จะได้ดำเนินการในวันนี้พอสังเขปดังนี้ กำหนดการคณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด มอบถุงยังชีพบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่เชื้อระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สนองพระดำริเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณหอประชุมมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ตำบลลงดานอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด วันจันทร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ตามกำหนดการดังนี้ เวลา 8 นาฬิกา ลงทะเบียนรายงานตัว เวลา 9 นาฬิกาเจ้าหน้าที่จัดระเบียบในการเตรียมการเข้ารับถุงยังชีพถุงปันสุข เวลา 10 นาฬิกาพระเดชพระคุณพระธรรมทิติยานที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุตเจ้าวาดวัดบึงพลานชัยพระรามหลวงอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด ปฐมาจารย์ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ถวายสักการะหน้าพระบรมรูปและหน้าพระรูปสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลและมหาสังฆปรินายก พระปริยัติวิมลเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธถวายสักการะประธานสงฆ์ พระญาณวิราชรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธถวายสักการะ พระครูวิจิตรปัญญาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอเมืองเจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จธรรมยุทธ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ดถวายสักการะ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดถวายสักการะ นางสาวเพ็ญประภาแพงไทยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดถวายสักการะ พระครูวิจิตรปัญญาภรณ์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอศรีสมเด็จธรรมยุทธรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตร้อยเอ็ด กล่าวถวายรายงาน ต่อประธานสงฆ์ และก็มอบสิ่งของแก่ประชาชนตามลำดับ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวให้กำลังใจ แก่ประชาชนผู้ร่วมพิธีพระเดชพระคุณพระธรรมธิติยาน ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุทธ เจ้าวาดวัดบึงพลานชัยพระรามหลวง กล่าวสัมโมทนียกถากล่าวปิดโครงการประธานสงฆ์นำไหว้พระประธานสงฆ์เดินทางกลับเป็นอันเสร็จพิธีอันนี้เป็นขั้นตอนหรือกำหนดการที่ เราจะได้ร่วมกันดำเนินในภาคเช้าของวันนี้นะครับซึ่งอย่างที่ ได้เรียนได้แจ้งนะครับว่าในเบื้องต้น ทางคณะสงฆ์นั้นได้ประชุมปรึกษาหารือเพื่อเป็นการ บรรเทาทุกข์ สนับสนุนส่งเสริมให้ พุทธศาสนิกชนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้ยังไม่หายจากโรค 100% ก็เป็นการให้กำลังใจ ให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นให้การสนับสนุนเครื่องยังชีพ เพราะการเผชิญกับ ไวรัส ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นก็เป็นการเผชิญ ใน ทั่วโลกก็ว่าได้เป็นการเผชิญปัญหาระดับโลกก็ว่าได้แต่ก็เป็นที่น่าพอใจตามรายงานข่าว ในการจัดการปัญหาของไวรัสโคโรนาหรือไวรัสโควิด -19 เนี่ย ทราบว่าประเทศไทยเป็นอันดับ2ของโลกนะที่ได้รับการ พิจารณาเป็น รับมือไวรัสเป็นอันดับต้นๆของโลกอันดับ2โลกเป็นอันดับ1ของเอเชีย เพราะฉะนั้นแสดงว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีบุคลากร ที่มีคุณภาพ มีการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพในการรักษาพยาบาล เพราะฉะนั้น จากผลกระทบที่ได้รับมาตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีนาเป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบัน ก็ มีการพัฒนารูปแบบการรักษาจนกระทั่งการรับมือได้จนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ก็ขออนุญาตให้ทาง อาจารย์ดร.ปิยศราได้นำเรียนข้อมูลเบื้องต้น อีกต่อไปเดี๋ยวอีก ใกล้ถึงเวลาจะได้นำสู่เข้าพิธีการเป็นลำดับสืบต่อไปขอเจริญพร
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เอกนะคะพระมหาธีรานุวัฒน์ค่ะที่ได้ให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ กิจกรรมในวันนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 เนี่ยมันน่ากลัวจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะทางมมร.วิทยาเขตร้อยเอ็ดนะคะเราก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ที่เข้ามาณสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะท่านใดที่มีสมาร์ทโฟนนะคะโทรศัพท์ที่สามารถเล่นไลน์ได้สแกนได้นะคะ เราก็จะเช็คอินในเว็บ ไทยชนะนะคะ มาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เช็คอินนะคะเดี๋ยวจะมีน้องๆนักศึกษาวิชาทหารค่ะเอ้ามหาวิทยาลัยสงฆ์ก็มีเรียนรอดออยู่บ่มีนะค่ะรอดอก็มีค่ะเดี๋ยวน้องๆรอดอเพิ่นกสิมายางให้ สแกน QR code ไทยชนะ ไม่ได้ว่าเราเป็นไม่ได้ว่าเพื่อนเป็นแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราจะได้รู้ว่าตามตัวถือสิได้ไปรักษาได้ท่านท่วงที่เนาะค่ะเนาะเอาละค่ะ เราต้องเช็คอินนะคะผ่าน QR code ไทยชนะนะคะเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ พี่จอนคะจะขอน้องๆนักศึกษาวิชาทหารนะคะได้เดินให้ คุณพ่อคุณแม่ที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณพี่นะ ที่ยังไม่ได้เช็คอินเข้าไปใน เขาเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ยเว็บไซต์นะเว็บไซต์ของไทยชนะเนี่ยค่ะ ให้เช็คอินด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จอนน้องจอนนะคะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของ การฝึกรด.ด้วยดูแลในเรื่องของกิจการนักศึกษาด้วยนะคะก็จะเดินให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพี่คุณน้องได้เช็คอินเข้าไปในเว็บไซต์ไทยชนะค่ะเช็คอินแล้วแหละอย่าลืมเช็คเอาท์เด้ เช็คอินแล้วบ่เช็คเอาท์เขาสิว่าเอ้ามือเจ้านอนอยู่มอมอลอตี <laughs> ไม่ต้องมานอนที่นี่นะคะเช็คอินเสร็จแล้วปุ๊บพอกิจกรรมเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เช็คเอาท์ออกเรียบร้อยค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะมาอยู่ที่นี่อยากส่งลูกส่งหลานมาเรียนนะคะเรียนเชิญได้นะคะอันนี้ข่าวดีสุดๆเลย หลวงพ่อรองอธิการบดีนะคะแล้วก็คณะผู้บริหารก็คุยกันและตกลงกันแล้วว่า เปิดโอกาสให้อีกถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะที่จะเข้ามาเรียนเข้ามาสมัครเข้ามาเรียนศึกษาต่อที่มมร.วิทยาเขตร้อยเอ็ดอย่างที่บอกไปว่าค่าเทอมถูกมากถูกไม่พอแถมยังกู้กยศ.ได้อีกกู้กรอ.ได้อีกนะคะ ไม่ได้กระทบเงินที่บ้านเลย และน้องๆที่มาเรียนที่นี่ส่วนมากเนี่ยเขาจะ เป็นคนที่ มีจิตใจ ใฝ่ดีส่วนมากนะหมายถึงใฝ่ดียังไงคือเข้าใจว่าที่บ้านเราเนี่ย ไม่อยากใช้เงินที่บ้านที่บ้านก็เหนื่อยพอละ และเด็กที่เนี่ยค่ะส่วนใหญ่เขาก็จะมีงานเสริม มีงานทำไปขับมอเตอร์ไซค์ foodpanda GrabFood ใช่ไหมคะส่งอาหารหรือไปทำ เสิร์ฟร้านอาหารต่างๆอย่างเงี้ยหรือจะมีรับสอนพิเศษก็มีนะคะ